อืม ข้าวมะลิมันอร่อยมาก เฟซบุ๊กผมเหรอครับ เฟซบุ๊กลบเหรอ ก็ลบไทยไง ลบไทยลบไทยถวิลวงศ์ครับ เฟซบุ๊กคือลบไทยตาม TikTok เลยครับ วิใจ500ใจแล้วตอนนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลบด้วยนะครับ สวัสดีพี่แอร์ครับสวัสดีพี่แอร์ครับผม สวัสดีแม่แม่ทางไลฟ์สดทางแอปแดงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้อารมณ์ดี เพราะว่าได้นอนเต็มอิ่ม700แล้ว700แล้ว700ใจแล้วครับ แม่ทุกคนครับวันนี้สาวน้อยเล่นอยู่ที่อำเภอจอมพระสุรินทร์นะครับผม อำเภอจอมพระวัดจอมพระตำบลจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม บัตรหน้างานน่าจะ100 บาทครับตอนนี้หน้าเวทีเต็มแล้วเป็นหมดแล้วเลย เพราะว่าคนเยอะมากวันนี้ แล้วพรุ่งนี้เช้านะครับผมเล่นที่นี่เสร็จพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเป็นวันเดินทางไปที่ชลบุรีนะครับผม เพราะว่าวันที่3เล่นอยู่ที่ปากทางบ้านเก่าพานทองนะครับผม เราเป็นคนจังหวัดขอนแก่นครับ
สวัสดีพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆทางแอปแดงตอนนี้ 24 คนแล้วฝาก กดไลค์แล้วก็กดแชร์รูปไทยด้วยนะครับผม คอมเมนต์ยังไม่ขึ้นเลยครับ 1,001ใจแล้วครับ ตอนนี้ 1,001ใจแล้วทางต่อ1,001ใจแล้วนะครับผม ทุกคนเราจะกินให้หมด บ่ดีนะเพิ่นจักปานใดกะเมินเสียผัวไปเถิน
รถไฟพ่อวัดยังไม่มาเหรอ
โอ้ยสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีครับพ่อวัดยังไม่มาเหรอ
ยังไม่มาเลยครับแม่
อันอยู่
พี่
ข้างเต็นท์น้องหรือเปล่า
ผมน่าจะเดินไปเมื่อกี้ครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเต็นท์แกอยู่ไหนครับ FC น้องมานะมาหา มาถามว่าพี่วัดยังไม่มา <laughs> ตอนนี้ลบไลฟ์สดทางสองช่องทางนะครับผม ต่อตอแล้วก็แอปแดง สองช่องเลย วันนี้ TikTok เราจะเอ้ย ลืมไป มันพูดถึงกันได้ไหมอะครับ ในแอปต่อตอลบจะไลฟ์ตลอดลบจะไลฟ์จนถึง5 ทุ่มเที่ยงคืนแต่ว่า ในแอปแดงลบก็จะไลฟ์ถึงประมาณ3 ทุ่มแล้วก็จากนั้นก็จะขึ้นโชว์ครับผม ขอบคุณแม่นุชด้วยนะครับ ในแอปแดงไม่คอมเมนต์มันไม่ขึ้นเลยครับแม่ เดี๋ยวต้องถอดหรือว่าต้องแต่งหน้าเลยหรือว่าจะถอดเสื้อก่อน เดี๋ยวแต่งหน้าก่อนดีกว่า แต่ว่า รองพื้นลบหมดแล้ว ยังไม่ได้ซื้อต่อ มาครับวันนี้แม่มาอยู่ครับ แม่แกก็ซื้อมะม่วง ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมาให้ถุงหนึ่งขอบคุณคุณแม่พรด้วยนะครับผม ไป on tour กรุงเทพรอบนี้นะครับลุงก็ไม่ได้ไปคนเดียวเนาะ ก็พี่จูก็ไปกับพี่อาจูด้วยครับ เพราะว่าเวลานั้นก็จะมีคนแบบ ช่วยขับรถ จะได้ไม่เหงา เก็บขึ้นไปดีๆก่อน เดี๋ยวมันสิเสียอีก ในแอปดำชัดกว่า จริงเหรอแม่มันไม่ค่อยชัดเลยเหรอว่าลบไลฟ์ทางแอปแดงหรือลบใช้ iPad ไลฟ์ ลบไลฟ์ ในแอปอันต่อลบใช้โทรศัพท์ลบไลฟ์ <laughs> มันก็เลยอาจจะเป็นเบลอๆหรือเปล่าแม่ ที่จริงลบก็มีโทรศัพท์สองเครื่องนั่นแหละแม่แต่ว่า อีกเครื่องหนึ่งลบเอาไปให้แม่เพราะว่า โทรศัพท์แม่มันห่างแล้วลบก็เลยเอาไปให้เราใส่ ลบก็เลยมีโทรศัพท์เครื่องเดียว หรือว่าลบต้องขยับออก หรือว่าลบต้องขยับออกอีกแบบนี้ ลบต้องขยับตัวลบออกอีกมันก็จะได้แบบชัดๆ เรียบร้อยลงรองพื้นลงเออไม่ใช่ ขั้น ตอนการแต่งหน้านะครับผม ตอนแรกเขาก็สิลงกัน เซรั่มก่อนมาจากที่พักก่อนลงเซรั่มเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาลงครีมกันแดดแล้วก็มาลง นี่เลยของดี มันไม่ได้แพงมากเลยนะครับนี่ซองละ10 15 บาท20 บาทในเซเว่นในร้านขายทั่วไปก็มี เราก็ใช้ปกติลบใช้ทุกวันแบบว่ามันก็อุ้ยขอบคุณพี่จอยครับผม กินข้าวหรือยังกำลังกินเสร็จเมื่อกี้ครับผมกินไก่ครับ มันก็ควบคุมความมันด้วยแม่มันดีมากถึงมันไม่แพงนะแม่แต่ว่ามัน ประสิทธิภาพมันดีมากเลย พอเราใช้แบบ พอลงรองพื้นควบคุมความมันเสร็จแล้วเราก็ต้องมาลงนี่เลย แต่ว่าเบิดแล้ว หมดแล้วหมดเลยไม่เหลืออะไรเลย เราก็ต้องทำแบบนี้เอานะครับผม สวัสดีพี่จอยด้วยนะครับพี่จอยครีมรองพื้นหมดแล้ว คนครีมรองพื้นเราหมดแล้ว ก็ต้องขวดเอาขวดเอามันเบิด มันเบิดอีหลีครับ มันบ่เหลือเลยนี่ เพราะว่าทำแบบนี้มา3 วันแล้วแต่วันนี้ก็ใช้ได้อยู่ <laughs> ใช้เสร็จปุ๊บ ก็ผสมกับตัวนี้ อุ๊ยลืม ก่อนที่เราจะทารองพื้นนะครับผมเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปใส่น้ำให้มันฟองก่อน ขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่แอร์ด้วยนะครับ เตง ลบสิลบ มักใส่กับน้ำเย็นเพราะว่ามันสิแบบเฮ็ดให้โฟมมันเย็นแล้วมันหนาวสิได้แบบนิ่ม กลับมาที่เดิมมันเวียนหัว กลับมาที่เดิมคือ มันเบลอๆใช่ไหมครับแม่ ใน ในแผ่นมันเบลอใช่ไหมแม่ ใครทำอะไรอ่ะ ใครทำอะไรอ่ะ ใครมาตีเต็นท์ลบเมื่อกี้น่ะ นี่ครับแล้วก็ผสมกันแบบนี้ ก็แต้มแต้มเข้าไปเลย ป่านนี้เขาก็กอดเมียกอดลูก รู้ดีว่าราคาไม่ถูก มาบ่ให้ละดีใจคนแม่ มาบ่ให้ละดีใจคนแม่ หัวใจล้นละยามล้นว่าเวหัวใจวนละยามล้นว่าเวส่วนแต่ในหัวแต่นั้น มันมวนจริงๆเหรอครับแม่ ใน TikTok อ่ะ
นั่นคนไหนวะ
ใน TikTok มันมวนจริงใช่ไหมครับ
นั่นบอก น่าจะแม่นครับ
ถ้าลบปิดไลฟ์ลบก็ไม่มีโทรศัพท์ไลฟ์ใน
รถตุ๊กยัง
ไม่ใช่ในแอปแดงมันมัวจริงๆใช่ไหมครับ
นี่ครับ
ถ้าลบปิดไลฟ์ในแอปแดงลบก็ไม่มีโทรศัพท์ไลฟ์ลบมีโทรศัพท์เครื่องเดียว เพราะว่าลบมีโทรศัพท์เครื่องเดียวครับ หนูอยู่ไกลหนูอยู่ไกลแต่พี่นัทไม่ เมื่อวานน่ะติดกันเลยแต่ว่าวันนี้ ไม่ติดครับวันนี้ไม่รู้เลยว่าเต้นพี่แกอยู่ที่ไหนแต่เมื่อวานน่ะ อยู่ใกล้กันกับพี่นัทสุรศักดิ์ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าเต็นท์แกอยู่ไหน อุ๊ย สวัสดีคุณแม่ครับทุกคนด้วยนะครับผมใช่ไหมแม่ เพราะว่าตอนนี้ลบไลน์ในแอปแดงแล้วก็ในติ๊ก ก็คือในแอปแดงแล้วก็ในแอปต่อตอนนี้พร้อมกันเลย
ปลาต้นเอง โอ้ยปลาต้นเอง
เอ้า สวัสดีแม่นีครับสวัสดีคุณแม่นีด้วยนะครับผมแม่วันนี้ลบเอาเสื้อแม่มาให้ด้วยที่แม่ซื้อให้ สวัสดีน้องเกรซครับ แม่วันนี้ลบเอาเสื้อมาด้วย นี่ไงเสียพี่นัท นี่ไงพี่นัท นี่ไงพี่นัทสุรศักดิ์ แป๊บนึงนะครับแม่ลบคอน ลบคอน <coughs> ขอลองพื้นหน้าแป๊บนึงแม่เดี๋ยวเราจะใส่ให้แม่ดู สวัสดีครับแม่นุชลีสวัสดีครับผม พอกันเลยกระโดดไปมาสอง <laughs> อ๋อคือสองชั่ว ขอบคุณครับขอบคุณแม่ขอบคุณแม่นีมากนะครับผมมาที่แบบคุณแม่นีกับคุณแม่ประสบโชคก็คือมาดูไลฟ์สดลบทุกวันเลย <laughs> ตั้งแต่เวลานี้แหละเวลานี้แหละ2 ทุ่มนี่แหละจนถึง5 ทุ่มทุกวัน <laughs> จนถึง5 ทุ่มทุกวันแม่มาดูไลฟ์สด เดี๋ยวลบทารองพื้นเสร็จลบก็จะใส่เสื้อให้แม่ดู เสื้อสงกรานต์ใช่ไหมเขาเรียกว่าเสื้อสงกรานต์ไหมเสื้อลายดอกแม่ซื้อมาให้ สวยมากนี่อยู่ ในกระเป๋านี่แหละครับ แม่คนไหนนะครับอยาก จะซื้อ เสื้อสงกรานต์ให้ลบใส่เต้ยลาขึ้นเต้ยลานะครับแม่ก็สามารถ ซื้อแล้วก็ฝากมาให้ลบไทยได้นะครับลบไทยใส่ขึ้นเต้ยลาทุกตัวเลย อ๋อว่ามันอยู่ไกลอั่นศรีสะเกษบ่แม่มื้อนี้หรือจั่งใดแม่ ที่จอมพระมันติดอะไรแม่ติดบุรีรัมย์ จอมพระคือสุรินทร์ติดบุรีรัมย์แล้วก็ติดศรีสะเกษใช่ไหมแม่ แต่ว่ามันติดโซนบุรีรัมย์อะแม่จอมพระ อุ๊ยแต่ว่าอำเภอจอมพระใหญ่ใหญ่แม่เป็นอำเภอใหญ่มากเลย พรุ่งนี้ต้องเดินทางไปที่ชลบุรีบ้านเก่าพานทองชลบุรี ทั้งหมด400กว่าโลแม่พรุ่งนี้นะ แม่พรุ่งนี้400กว่าโลแม่ยังไงดี ขับรถ5 ชั่วโมง ยังไม่รวม แวะปั๊มกินข้าว6 ชั่วโมงพอดีแม่กว่าถึงที่พัก แม่คนไหนอยากจะสนับสนุนค่า แล้วก็ค่าหมูกระทะพรุ่งนี้สามารถสนับสนุนได้เลย พรุ่งนี้เราจะไปกินหมูกระทะ โอ้ยแม่จะว่านั่งเครื่องบินหรอแม่มันบ่คุ้มกับค่าตัวแม่ จะว่าให้ลบนั่งเครื่องบินไหมเถอะแม่
ขอบคุณและขอบใจเด้อ มื่อนี้เสียงอาจสิแหบสิแห้งแหน่จักหน่อยนะคะ ต้องกราบขออภัย
แล้วก็เจอกันวันใกล้ๆบ้านแม่นะครับแม่ครับ พรุ่งนี้เราว่าจะไปกินหมูกระทะไงแม่เราก็อยากแบบเออแบบ ขอค่าสปขอค่าสนับสนุนค่าสปอนเซอร์กับคุณแม่ไง เพื่อจะได้หมูกระทะหนึ่งหัวไงแม่ เรียบร้อย แม่นี่หัวแล้ว แม่นี่หัวเราะแล้วหนึ่ง ไม่มีคำใหญ่แล้ว นะครับทุกคน วันนี้ ลงรองพื้นลงแป้งพับเสร็จแล้ว เราจะมา